สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอเอ๋อีกแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงนะคะสำหรับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมาดูกันว่า ในปี 2564 นะคะดวงของ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นเช่นไรนะคะค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะตัวตนของท่านนะคะในช่วง ปีหน้านะคะ จะรู้สึกเป็นคนที่ อะไรก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เบื่อนะคะ เป็นช่วงที่อารมณ์ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายนะคะคือเป็นคนที่ เป็นช่วงอารมณ์ที่แปรปรวนคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่ามันมีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดั่งใจ การเงินของคุณนะคะในช่วงเดือนพฤษภานะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะอาจจะมีเหตุที่ทำให้จะต้องใช้เงินนะคะ มากขึ้นนะคะการใช้เงินนะคะอาจจะมา ใช้เกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็ได้การรักษาผู้ใหญ่นะคะรักษาสุขภาพนะคะหรืออาจจะพาไปหาหมอหรือว่าอาจจะมีการเสียเงินเกี่ยวกับการลงทุนนะคะในการทำงานก็ได้นะคะเพราะว่า ในช่วงเดือนมกราเนี่ยค่ะคุณอาจจะวางแผนในการ มีร้านใหม่ หรือ ซื้อบ้านใหม่ก็ได้นะคะเลยมีเหตุทำให้การเงินของคุณนะคะ มีการใช้จ่ายมากขึ้นกว่าปกตินะคะค่ะแล้วก็ การเดินทางของคุณในช่วงปีหน้านะคะส่วนใหญ่นะคะการที่คุณอาจจะเดินทางไปกับ คู่รักบ่อยๆไปกับคนครอบครัวบ่อยๆนะคะ มันมีเหตุหรืออาจจะทำงานด้วยร่วมกันเลยทำให้การเดินทาง จะต้องไปด้วยกันนะคะแล้วก็ มันจะมีความ รักใคร่ปรองดองกันมากขึ้นนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งการที่คุณเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะก็อาจจะไปเจอคู่ก็ได้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะค่ะ ส่วนในเรื่องของ พ่อแม่นะคะหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะ คุณค่อนข้างที่ จะเหมือน มีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหรือบางท่านอาจจะมีการที่คิดจะซื้อรถใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ส่วน บุตร บริวารนะคะ หรือสิ่งใหม่ๆนะคะท่านจะได้เจอ ประมาณเดือนสิงหาค่ะเดือนสิงหานี้นะคะ อาจจะทำให้คุณแบบ ได้เจอรุ่นน้องนะคะหรือว่ามีการสังสรรค์การกิน การเฮฮา มีความสุขนะคะในช่วงเดือนสิงหานะคะ ส่วนในเดือนกันยา นะคะของคุณนะคะอาจจะมีรายได้พิเศษนะคะเข้ามานะคะแต่ว่าปัญหาของในเดือนกันยานี้มันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เงินที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของปัตตานีในเรื่องของคนรักนะคะของคุณนะคะ หรือหุ้นส่วนที่คุณทำงานด้วยนะคะหรืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า เมื่อต้นเดือนคุณจะมีการ เปิด บริษัทใหม่หรือว่าทำกิจการใหม่ๆเปิดร้านใหม่หุ้นส่วนของคุณนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนนะคะที่จะ ค่ะของ หุ้นส่วนของคุณนะคะก็จะเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะแยะในหัวอาจจะ คิดไว้ว่าขายนี้ดีไหมลงทุนทำ อย่างนี้ดีไหมเพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายไปหมดหรืออีกอย่างหนึ่ง คนรักของคุณน่ะค่อนข้างที่จะ เพ้อฝันอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะคือ เป็นคนที่มีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าฉันจะทำอะไรดีนะหรือว่าฉันอยากได้อะไรดีนะค่ะ แล้วมาดูกัน ในช่วงพฤศจิกายนนะคะพฤศจิกาบอกแล้วว่า คุณอาจจะเหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยจากการลงทุนก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่อง กระดูกไขข้อหรือว่าปวดหลังนะคะหรือว่าคุณทำงานหนักเกินไปจนร่างกาย ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ ก็ควรที่จะไป ตรวจสุขภาพเช็คสุขภาพดูด้วยนะคะเรื่อง เกี่ยวกับ การนอนไม่หลับหรือท่านใดนะคะที่ ท่านใดนะคะก็ควรที่จะระวังเกี่ยวกับเรื่องผ่าตัดด้วยนะคะหรือว่าการที่พักผ่อนไม่พอนะคะคือในช่วง ของเดือนธันวาปีหน้านะคะก็อยากจะให้คุณ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ หยุดพักได้ก็อาจจะให้หยุดพักสักระยะหนึ่งนะคะหยุดพักในที่นี้อาจจะ ลาพักร้อนหรือว่าอาจจะ ไม่มีการลงทุนไม่คิดที่จะ ทำอะไรเพิ่มเติมให้รอดูเศรษฐกิจหรือว่ารอดูลาดเลาต่อไปนะคะค่ะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะค่อนข้างที่จะมีลาภก้อนโตนะคะในเดือนกุมภานะคะ ถ้าไม่ใช่ลาภโชคลาภก้อนโตก็อาจจะมาจากเก็บเงินได้ เก็บเงินได้ในที่นี้หมายถึงว่า ไปทำงานแล้วเขาจ่ายได้โปรเจกต์ใหญ่ก็จะได้เงินก้อนโตนะคะ หรือถ้าถูกรางวัลก็ confirm เลยนะคะว่าถูกรางวัลก้อนโตแน่นอนนะคะ ส่วน ที่จะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางนะคะ ในช่วงเดือนมีนาเนี่ยเวลาที่คุณเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยอยากจะให้คุณช่วย เช็ครถ นะคะ ว่ารถราของคุณเนี่ยค่ะปลอดภัยดีไหมถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยังนะคะ อันนี้เป็นดวงสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำปี 2564 นะคะค่ะ ก็ขอให้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ